ครับ
มาว่ามา ครับ พร้อมแล้วครับ
5 4 3 2
โอเคเป็นยังไงบ้างบวงสรวงแล้วสำหรับ part 2
เป็นไงบ้างบวงสรวงแล้ว part 2เหรอครับ ดีใจครับเพราะว่า ถือว่าเป็นเปิดฤกษ์ เริ่มเปิดจริงๆแล้วว่าเดี๋ยวเราจะมี part 2ชัวร์ๆแน่นอน 100% ครับผมอากาศดีเนาะวันนี้
ใช่ดีมาก
ไม่มีแดดไม่มีแดด
ไม่มีแน่นอนเพราะเราอยู่ข้างในร่มครับ
เป็นดวงนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับผม
ถือว่าแฟนๆแบบมาให้กำลังใจเยอะมากเป็นยังไงบ้างสำหรับ
ถามว่าแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะมากรู้สึกไงล่ะฮะรู้สึกดีใจครับที่แบบทุกคนยังรอคอยก็ยังติดตามรอดู เด็กๆสี่ทิศกับอีกหนึ่งเพื่อนหนึ่งทิศด้วย
ทิศไหนนะครับประชิมไม่ได้
ก็ดีใจครับที่ทุกคนให้การตอบรับอย่างดีแล้วก็ยังเฝ้ารอแล้วก็มาให้กำลังใจน้องๆกันอย่างแบบล้นหลามเลยครับ
แล้วได้เริ่มบวงสรวงแล้วเริ่มเปิดกล้องหลังเมื่อไหร่
เลิกเปิดกล้องเหรอครับ น่าจะไม่เกิน2 เดือนนี้ครับช่วงนี้ก็ปั่นบทของคู่ ต้นฟ้าใต้ฝุ่นใกล้จบแล้วแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเวิร์กช็อปด้วยครับผมแล้วก็กำลังใกล้จะเตรียมงานแล้วก็จะเปิดกล้องเร็วๆนี้ครับ
แล้วมัน part 2มันจะมีทั้งหมด3เรื่องเนาะเรื่องไหนมาก่อนมาหลัง
เรื่องไหนมาก่อนยกมือ1 2 3เรื่อง2ยกมือ1 2 3เรื่อง3 1 2 3
เก่งมากเก่ง
อะไรแบบ
เก่ง
อนุบาลหนูน้อย
เหมือนเช็คชื่อ
ครับผม ความรู้สึกน้องๆ
เอาคู่แรกก่อนเลย
เอาของคู่หนึ่งก่อนเนาะอ่ะพี่ปอนพี่เอิร์ธเป็นไงบ้างความรู้สึก
ดังๆนะคะ
โยนกันอย่างนี้นะ
เป็นไง
รู้สึกว่าดีใจครับวันนี้ happy มากเลย ถึงฝั่งฝันแล้วนี่มากำลังแบบว่า
ไม่สบายเหรอพี่เอิร์ธ
สกิดไม่สบายพอดีนิดหน่อย ให้มันเป็นจริงเลยก็รู้สึกว่ารอดูของสามเรื่องนี้บ้างแต่ว่าส่วนตัวเป็นแบบ รอดูเรื่องอาทิตย์ดาวตกเป็นพิเศษ
bias
จริงอยากเห็นโอ๊ตในกล้องว่ามันจะเป็นผู้เป็นคน
อะไรพี่เอิร์ธ
คือเราเลี้ยงมากับมือใช่ไหม
อาจจะกับอย่างอื่นค่ะ เป็นส่วนของ
มือและเท้า ด้วยมือและเท้า
พี่ปอน
แล้วลำแข้ง
ก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับ ปีที่แล้วที่เรามาบวงสรวงเหมือนเดิมมันทำให้แบบถึงวันนั้นๆที่แบบเราเพิ่งเริ่มรู้จักกันผมแล้วกันเริ่มรู้จักทุกคนแล้วก็ได้เริ่มทำงานในโปรเจกต์นี้ก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็รอติดตามว่า ผมจะไปนั่งอ่านหนังสือในซี
อ่านแทนต้นฟ้าหรือเปล่า
ต้นฟ้า พี่มาพี่แม็กกี้
ครับผมก็วันนี้แฟนๆมาเยอะมากนะครับผมน่ารักมากใช่
นี่ชาวซิกโค้ดมาเต็มเลยนะเกินครึ่งเลยนะ
ใช่มีกงมีกิ๊บเต็มไปหมดนะครับผมแล้วก็ จริงๆ part 2แล้ว
part สอง
ทำให้คิดถึง part แรกมากๆเลยนะครับผมที่มีก็อยากให้คน ดูตั้งแต่ part แรกจนถึง part สองเลย
เพราะว่าไทำลายมันเรียงกัน
มันเรียงกันมาเลย part แรก Special จนนอนแล้วก็ part สองใช่ครับผมก็ ตื่นเต้นรอแล้วอ่ะ
สนุกน่าดูนะ
มันจะไปโผล่อะไรยังไงในแบบซีนไหนเอาไหม
บาสขิงเข้าไป
อ่ะก็ถ้าไม่มีผมก็ เขาก็จะไม่ได้รักกันหรอก ผมนี่แหละ ตัวตึง ใน part 2อ่ะ
หมายถึงคู่ไหนว่าถ้าไม่มีเราแล้วเขาจะไม่รักกันนะคู่ไหน
เอา
ต้องรอดูต้องรอดู
ติดตามนะฮะ อาจจะทุกคู่เลยหรือเปล่าตรงเนี้ย
ขิงก่อนขิงไปก่อน
มาบิวว่าต้นหลิวบิวว่าต้นหลิว
ครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกว่ามันเป็นบรรยากาศเหมือนใน part แรกเลยนะครับแต่ซึ่งอันนี้เป็นบวงสรวงครั้งแรกของผมเพราะว่าใน part แรกผมไม่ได้มาเพราะติดทำงานที่ต่างประเทศอันนี้ก็คือได้มาบวงสรวงพร้อมเพื่อนๆสักทีหนึ่งครับแล้วก็ดีใจที่วันนี้ทุกคนมาหากันเยอะมากๆนะครับแล้วก็แบบซีรีส์จบไปสักพักนึงแล้วแต่ทุกคนก็ยังแบบยังรออยู่นะครับก็ดีใจมากๆนะครับก็ช่วยรอกันอีกนิดนึงนะครับภายในปลายปีนี้ได้ดูแน่นอน
รออยู่นะ
รออยู่นะครับ
ตลอด
มาหาพี่นิว
ครับก็ดีใจมากๆเพราะว่าวันนี้คนเยอะมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นยังตื่นเต้นเหมือนเดิมครับ แล้วก็ part แรกก็ถือว่าเป็นการแบบชิมๆแล้วการ part นี้ก็เต็มตัวแล้วครับ ก็คือแบบได้ โชว์ความสามารถของตัวเองแบบเต็มตัวจริง
ซ้อมร้องไห้มาพร้อม
ๆมาก
ก็คือตาจะเข้าหัว part แรกแน่นอน
มากๆครับ
ก็คือสัมเสร็จนี่เดี๋ยวร้องไห้เลยนะ
โชว์เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องพิสูจน์ตอนนี้เราต้องพิสูจน์ตอนนี้
ร้องไห้แต่ตอนนี้เลย
ไปรอดูดีกว่าไปรอดูดีกว่า
ครับ ครับผมก็จริงๆอย่างที่ทุกคนบอกกันว่าวันนี้ก็ ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เป็นเหมือน วันบวงสรวงครั้งแรกนะ ตั้งแต่ part หนึ่งก็รู้สึกแบบ เหมือนมัน flashback อะครับ คือกลับมาบวงสรวงอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตามีบีเวอร์เพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งก็ขอบคุณมากจริงๆที่แบบคอยติดตามพวกเราตั้งแต่ part หนึ่งจนถึงตอนนี้ก็เข้าสู่ part สองแล้ว ก็อยากจะฝากติดตามจริงๆครับผม
ครับสำหรับโอ๊ตครับโอ๊ตก็มีความสุขมากเลยครับวันนี้ มีความสุขมากจริงๆครับ แบบคนมาเยอะมากเทียบกับปีที่แล้วใช่ไหมครับ ปีกว่า รู้สึกว่าแบบ ความรู้สึกเหมือนเดิม คือตื่นเต้นเหมือนเดิมทุกครั้ง แต่ว่าครั้งนี้คือแบบมีคนที่รักเยอะมากขึ้น เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกยังตกใจอยู่เลยครับ ตอนที่ออกมาอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบเออเห็นการพัฒนาของแบบเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับเห็นการเดินทางมาด้วยกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบpart สองก็แบบเริ่มใกล้ความเป็นจริงแล้วที่แบบทุกคนรอคอยอะไรเงี้ยครับก็อยากฝากทุกๆคนด้วยละกันครับ
ขึ้นไหมคะได้รับการเลี้ยงดูจากเพื่อน
ก็โตขึ้นเยอะเลยครับ ช่อง ABC แล้ว
โต
ครับ ครับผมก็โตขึ้นเยอะแล้วครับ ก็ฝากด้วยครับ ทุกคนแบบเต็มที่ครับ
อ่ะพี่พาย
ครับก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนๆทุกท่านนะครับ ที่แบบว่าให้การต้อนรับที่ดีขนาดนี้นะครับ ตั้งแต่ part แรกจน part 2เลยก็ ขอบคุณมากจริงๆครับพวกผมก็ทำให้ part 2เนี่ย เป็นไปตามที่ทุกคนหวังแล้วกันว่ามันจะออกมาดีแน่นอนครับผม
ครับผมก็รู้สึกว่า วันนี้แบบเปิดเลิกได้ดีมากชื่นใจมากว่า part 2เราได้ไปต่อแบบว่า จะเริ่มแล้วเป็นทางการใช่แล้วก็รู้สึกดีใจกับพวกเราทุกคนทั้ง10คนเลยเนาะ
ที่กลับมารวมตัวกันได้
ใช่แล้วก็เหมือนแบบเพิ่งรู้สึกเหมือนว่าเวลามันเพิ่งผ่านไปปีที่แล้วเองวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้ว แล้วก็เราจะเริ่มเราจะสตาร์ทไปพร้อมกัน
กลับมาทีนี่ผมเป็นสีเลยใช่ไหม
part สอง ใช่
สีน้ำตาลเลย
ครับผม
ยังไงพอคู่นี้พูดแบบดูคอปอะไรกันยังไง
เขากันเองหรือเปล่า
ครับ
ไม่ได้ฟัง
ไม่ได้ยิน
ได้ยินหลับในอยู่
อ่ะพี่นิวพอ part 2ความกดดันเป็นยังไงบ้างคะมันเพิ่มขึ้นไหม
กดดันยังไงบ้างจริงๆ กดดันมากขึ้นครับ เพราะว่าเอาจริงๆพอขึ้นชื่อว่า part 2หรือ season 2ปุ๊บ มันก็จะมีความแบบว่า เขาใช้คำว่าอะไรนะคำสาปเหรอครับ อาถรรพ์มันมีความอาถรรพ์อะไรเงี้ยก็ถามกดดันไหมกดดันมากๆครับแต่ก็ พยายามโฟกัสแล้วก็ทำให้ดีที่สุดครับ ก็พยายาม จัดการทุกอย่างแบบว่าโอเคเราวางความ คาดหวังไว้ก่อน เราวางทุกอย่างไว้แล้วก็ work ตามปกติที่เราทำไปอะไรเงี้ยครับ สาธุครับผม
ครับ
อ่ะน้องๆล่ะมีแบบเตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับเราแก๊ง part 2ของเรา
สำหรับต้นหลิวก็อ่านนิยายเพิ่มมากขึ้นครับ แล้วก็ ช่วงนี้ฝึกเขียนมือซ้ายบ่อยๆ ฝึกเขียนมือซ้ายครับ
เพราะในเรื่องต้องใช้มือซ้าย
ก็มีประมาณนี้
ผมก็เหมือนกันพยายามจะอ่านนิยายมากขึ้นอยากจะอ่านให้จบเลยครับแล้วก็พยายามตอนนี้พยายามเสพแบบว่าซีรีส์ที่แบบว่ามีความดราม่าอยู่ ใช่เพราะว่าผมไม่เคยเล่นดราม่ามาก่อนเลยอันนี้ก็เป็นครั้งแรกก็เลยแบบต้องแบบศึกษาเพิ่มมากขึ้นครับแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีเวิร์กช็อปกันอยู่แล้วก็เดี๋ยวไปเข้าตัวละครแบบอยู่ในเวิร์กช็อปคิดว่าน่าจะดีขึ้นเยอะครับ
บ้ามันไม่ดราม่าขนาดนั้น
จริงเหรอ
พี่นิวฝากการบ้านอะไรเป็นพิเศษ
บอกต้นหลิวไปฝึกร้องไห้ หลอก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 จริงๆไม่ดราม่าขนาดครับจริงๆเรื่องต้นฟ้าใต้ฝุ่นมันแค่แบบดราม่าแค่ช่วง ต้นต้นนิดนิดหน่อยหน่อยๆเองครับ หลังๆมันก็จะแบบว่าฟินฟินจิ้นปกติ พี่อาทิตย์ฝึกเตะผียัง
ผมหมอ
ฝึกกระทืบผี
จริงๆ ไม่ต้องฝึกหรอกครับอันนั้นน่ะ
เอ้ยกระทืบ
ว่ามันเป็นเรื่องของ การเข้าใจเนาะ
อ๋อโอเค
ในการเข้าซีนเนาะ
นึกว่าเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้ว
ไม่ <laughs> ก็พยายาม ทำการบ้านแล้วกัน คือก็รอครับ ถ้าเกิดว่าบทเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง ก็คง ทำการบ้านทีเดียวนะครับผมแล้วก็รอเวิร์กช็อป นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆครับ ยอมรับตรงๆเลยครับ ก็
ไม่บอกไปว่าละครที่เราเพิ่งเล่นมันเพิ่งปิดไป
อะไรนะ อ๋อละครใช่ใช่ใช่จริง
ของพี่เงินมีละครถ่าย
ใช่มีงานทำอีกงานหนึ่งครับ
เราจะพูด
ไม่แก้ให้นี่เสียแล้ว
ครับผมก็ตอนนี้ก็รอซีรีส์อย่างเดียวเลยครับ
ครับตัวตึงตัวตึงตัวตึง
ตัวตึง
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
อ๋อครับ นอกจากอ่านนิยายแล้วเพิ่มเติมตอนนี้ครับโอ๊ตก็แบบ research ละกันตอนนี้ research แบบว่าหาหนังดูครับที่แบบ relate กับตัวละคร character ให้ได้มากที่สุดครับแบบหนังครอบครัวเลยครับ แล้วก็หนังที่แบบเกี่ยวกับพวกแบบ supernatural อะไรแบบนี้หน่อยเพราะว่า
แล้ว เรื่องที่กลัวผีอะทำไงอะ
เรื่องที่กลัวผีโอ๊ตก็นี่ไงโอ๊ตก็ดูหนังผีให้เยอะขึ้น แล้วก็แบบนั่งช่วงนี้นั่งสมาธิบ่อยขึ้นด้วยครับ
เฮ้ย
ใช่
เป็นไง
กับพี่เงินหรือเปล่า
จะได้เข้าถึงผีง่ายขึ้น
ไม่ใช่
ลูกศิษย์
ลูกศิษย์
ระหว่างผีกับพี่เงินใครน่ากลัว
โอ้ว่าพี่เงินครับพี่เงินอยู่แล้วใช่ไหมครับทุกคนพี่เงินอยู่แล้ว
อ่ะครับครับครับ
ก็ช่วงนี้โอนั่งสมาธิดูขึ้นเลยครับ รู้สึกว่าแบบอยากเป็นคนที่มีสมาธิมากขึ้นครับ จะได้จดจ่อกับแบบญาณ connect กับแบบ energy หลาย ๆ อย่างได้ครับ
อุ๊ยถ้าเขามา connect กับเราจริงๆอะ
ก็ไม่เอาดีกว่าครับ
อาจจะยังนะ
อาจจะยังอาจจะไปบวชก่อน ครับผมก็ประมาณนี้ครับ
ส่วนพ่อผมไทเกอร์เดินหนาวก็ทำการบ้านในตัวละครมากขึ้นแล้วกันครับ เพราะว่าอย่างผมเองก็เพิ่งอ่านเล่มแรกจบกำลังจะขึ้นเล่มสองต้องไปเพิ่มก็คือเรื่องการขับมอเตอร์ไซค์ก่อนเลยอย่างแรก เพราะว่าผมยังขับไม่ค่อยแข็งมาก และในซีรีส์แบบว่าขับเยอะมากๆจริงๆครับผม
ต้องยังไงบิ๊กไบค์เลยไหม
บิ๊กไบค์ครับแน่นอนใช่รวมถึงการทะเลาะวิวาทด้วย
ไม่เคยทะเลาะหรอ
เราเป็นเด็กดีเราเป็นเด็กดี
เดี๋ยวให้ซ้อมกับพี่เงินก่อน
พี่ผมจะตายปะ
บ้าผมคนน่ารักจะตาย
มาไปที่ครับบ้าง
อย่างผมก็ฝึกจะพยายามหา activity แบบว่ากีฬาเล่นบอลอะไรเงี้ยปกติผม
บอลเหรอ
เออปกติมันเล่นบอลไงปกติผมเป็นคนแบบไม่เล่นบอลอยู่แล้วไงก็อยากลองเนี่ยจะชวนเพื่อนๆเนี่ย
เฮ้ยไปดิไป
หลิวไปเตะบอลด้วยกัน
ไปเว้ยเพื่อน ไปเว้ยเพื่อนเอิร์ธ
แมนเตะบอลด้วย
ชวนพี่เอิร์ธได้นะพี่เอิร์ธเตะบอล
เก่ง
ก็ชวนเตะบอล
ชวนเตะบอล
ไปดิเว้ย
ส่งตัวแทน
ก็นี่มี 8 คนพอดีทีมมาซี่สี่
นั่นแหละแบบนั้นแหละเออจะชวนไปเล่นบอลกันคือจริง ๆ เล่นไม่เป็นก็อยากจะฝึกให้มันแบบเข้ามากขึ้นให้มันคล่อง
ให้มันคล่อง
คล่องขึ้นใช่
ได้
แล้วก็ background ตัวละครเพิ่มครับผม
ฝั่งเนี้ยดูเริ่มเครียดแต่ฝั่งนู้นเขาแบบดู joy
ปล่อยตัวแล้ว
ใช่ไหมฝั่งนู้น
ลอยตัวลอยตัว
คือตอน part หนึ่งอ่ะ ฝั่งเนี้ยเครียดมาก ฝั่งเนี้ยจะนั่งเล่นกัน
ใช่
แต่พอ part สองอ่ะ ฝั่งเนี้ยจะนั่งเล่นละเออฝั่งนี้ละ พี่โบผู้จัดการปอนบอกว่า พี่นิวทะเลอ่ะไม่ต้องมีซีนเพิ่มแค่ซีนหนึ่งก็ได้อยากไปนั่งเล่นด้วย
ไปด้วย
ขอไปด้วยขอไปด้วย
เออยังไงคุณไม่มีความเครียดอะไรกันเลยเหรอรอบนี้
อยากไปเมาในกองให้แป๊ดอ่ะ
ไปคือเมาไม่เจอเพื่อนจอยๆเขาเล่นเล่นแป๊บๆออกมาเมาเป็นหลัก แทนเหมือนตอนนั้นที่ชีตั้งวงเมาสลับกัน รอบนี้เป็น
ใช่
ทำคอนเทนต์ไปทำอะไรว่าในกอง
อืม
ประมาณนั้น
อ่ะงั้นฝากให้แฟนรอติดตามแบบตั้งตารอคอย
ไม่ต้องครับไม่เกี่ยว
ของ ครั้งนี้นะคะยังไงเมื่อไหร่
ครับผมก็อยากฝากทุกคนติดตาม Fourever You Part 2 ด้วยนะครับ ก็ได้ดูภายในปีนี้แน่ ๆ ครับผมช่องทางก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึง แต่ว่าแพลตฟอร์มคือ WeTV แน่นอนนะครับ ก็ฝาก WeTV ไว้ด้วยครับลูกค้าที่น่ารักกับพวกเรามาตั้งแต่ part หนึ่ง
ครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็จะบอกว่าเด็กๆทุกคนตั้งใจมากๆ เต็มที่มากๆครับ ก็
ใจเย็น
ครับเห็นไหมตั้งใจจัดไมค์ด้วย
อ่า
ครับก็อยากฝากแฟนๆให้แบบคอยสนับสนุนน้องๆทุกคนต่อไม่ว่าจะเป็นฝั่งนู้นหรือฝั่งนู้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบของ part หนึ่งหรือ part สองก็อยากให้ support เด็กๆไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
อ่ะตัวแทนนักแสดง part สอง
ไปพี่เงิน
ไปพี่เงิน
พี่เงินเลยครับ
พี่เงิน
ให้พูดอะไร
เราซ้อมมาแล้วเราซ้อมมาแล้ว
ให้ทำอะไร
ฝาก
ฝากฝากฝาก
ฝากแฟน
เออพี่เงินนี่ซ้อมมาแต่บ้าน
ๆครับผมก็จริงๆแล้วนะครับ ก็อยากจะฝาก
พี่แบงค์ตั้งใจฟัง
แฟนๆทุกๆคนเลยนะครับ ที่คอยสนับสนุนพวกเราตั้งแต่ part หนึ่งจน part สองนะครับ
เฮ้ยอย่าก๊อปดิ
อะไรนะ
อย่าก๊อปดิ
อ๋อโอเคโอเคงั้น part สองจน part หนึ่งเอ้ยไม่งั้นโอเค ก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ
โลกแล้ว
จริงๆ ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยพวกผมเนี่ยตั้งใจกันมากนะครับผมนักแสดงชุดเดิมนะครับผมไม่ว่าจะเป็น part หนึ่งหรือ part สองก็ฝากทุกคนนะครับให้กำลังใจแล้วก็ inter fan นะ inter fan โอ๊ตดีกว่าอะ
ครับผมก็
คม
เราคือจบแล้วเหรอผมว่าไทยไปกัน
inter fan inter fan เลย inter fan เยอะ
อ๋อโอเคครับก็ for the international fans, so I would like to take this moment to like thank you guys for always supporting us as always, and we're gonna have like a part two, so like keep watch out, and like we're so happy to announce for today that we're gonna like do the part two.
อ่า
Yes, thank you so much.
เอ๊ะอะไรนะ
ขอบคุณมากครับแล้วจบเลย
ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ติดตามพวกเรามานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่ประเทศของคุณครับผม เป็นไง
ฝากด้วยไหมฝากสเปรย์
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
สเปรย์โจฮันนอส
ครับ
เออ
มา
เราถ่ายจะปิดกล้องแล้วสเปรย์โจฮันนอส
อ๋อ
สเปรย์
ครับ
สเปเชียล
special
สเปเชียล
special
เป็นไงบ้างบรรยากาศในกอง
ก็เหลืออีก 2 คิวนะครับผมตอนนี้
แค่นี้
ครับเหลืออีก 2 คิวแล้วก็เห็นกันอยู่ไงก็เหลืออีก 2 คิว แล้วก็จะบอกว่าจะเป็นโจฮันนอร์ทเวอร์ชันที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน
เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ที่มีครบทุกรส
มีครบทุกรสคือเป็นใน special เลยเอาง่ายฝาก special ด้วยครับ ลองไปดูครับ
สิ้นเดือนพฤษภา
สิ้นเดือนเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหรอ
ได้เลยสิ้นเดือนพฤษภา
โอเคสิ้นเดือนพฤษภานะครับผมเจอกันกับ special โจฮันนอร์ทครับผม
เดี๋ยวจะมีดูกับแฟนๆในโรงด้วยถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับพี่นิวบอกแล้ว
พี่นิวบอกแล้ว
ครับ
ใช่ไหมคะคุณอโร
ใช่ครับใช่ครับ เดี๋ยวจะประกาศ น่าจะประกาศเรื่องวิธีกดบัตรหรือรายละเอียดเร็วๆนี้ครับผมอะไรแบบ
เตรียมรอได้เลย
ครับ
ใช่ครับอะไรที่ไม่เคยเห็นแม็กกี้บาร์ทำเป็นโจฮันนอร์ทก็จะได้เห็น
จริง
ติดตามติดตาม
บอกเลยสุด
เฮ้ย เห็นคิวแรกมีลงอ่างเหรอ
เฮ้ย
ให้มันมีก่อน
เฮ้ยมีป่ะตกลง
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
แต่ส้วมอะมี
ๆอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะ
รอดูรอดูรอดู
ใช่รอดู
รอติดตามครับผม ก็ช่องทาง WeTV เหมือนเดิมครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับผม
special
ขอบคุณ
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย
ฝากทุกคนด้วยครับ
ฝากพี่เงินด้วยฮะ
ฝากพี่นิวด้วยนะครับ
เงินด้วยนะครับ
ฝากผมด้วยนะครับ
ขามองกล้อง
ฝากเงินที่ผม